คลิปไว้ไหล
หืม
เจ้าจะพึ่งครบสิบคลิปไว้ไหลเพราะหรอคอยถึงว่าได้กินเขาว
เอากันบ่ทันใด กันไปน้ำลุงจ้างมื้อเช้านี่มันอากาศปั่น
บ่ได้เกี่ยวกับมื้อเช้านี่เกี่ยวเมื่อวานนี่
บ่ได้เกี่ยวกับเบอร์เศร้าเมื่อวานนี่เป็นหยังเมื่อวานเป็นหยัง
เมื่อวานนี่บ่เออเมื่อวานนี่กันกันแถลงการว่าอัน
เออ เออ เออ
กันโทรไปหาป้าคำใสมื้อตอนกลางคืน
เออ อ๋อแถลงการว่า
โทรโทรไปว่าไปหากลางคืนแล้วบัดนี้แล้วเราเราบ่ได้รับบ่ได้รับแล้วเราเราว่าแบตเราหมดผัดโทรไปว่าคือติดอยู่กันว่าน่ะผัดไปแล้วเราสร้างดำว่าบ่เห็นโทรศัพท์โทรศัพท์มันตกอยู่ในรถเราก็เลยบ่เห็นก็เลยบ่ได้รับเราว่าน่ะ
อืม เออ อืม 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 อืม
เออ เราก็เลย เราก็เราว่าเราเข้าโรงพยาบาล
ช่วงน้ำหน้าข่อยเนาะจังบ่ได้ไปเยี่ยม
แต่แล้วก็เลย ไอ้มืดมันโทรหาข่อย
อืม
ว่าไปไปย่าที่ไปเยี่ยมไอ้ดำไปไปเยี่ยมป้าคำใสไป
อืม
ไปจังใดมือกลางค่ำกลางคืนไปนะเด้อฉันดอกมันห้าไปนะเลยแล้วโทรไปหา
อืม
อืม
แกแกก็เลยไม่ได้รับ
อืม
แล้วก็เลยไม่ได้ไป
เออเจะเลยมาแถลงการ
คอย <laughs> คอยเลื่อนแถลงการว่าคอยกระโทรไปหาเราอยู่
โอ้
เป็นห่วงเราอยู่
สลาดได้แต่นะวะสลาดได้คนไทยผู้เดียว
อืมค่อย ค่อยเข้าใจว่าอันเรามากับลูกชายเราสองคนที่แท้น่ะเรามากับ
อืม
ก็ฟื้นพร้อม
พ่อปืนพร้อมเนาะมืดมาสาม
แม่น
อืม
คน
อืม
มาถึงกลางทางแล้วเกิดอุบัติเหตุ
ตอนแรกหนูเข้าใจว่าเป็นมอไซค์ที่ไหนเป็น
อืม
ใช่เป็นรถยนต์จ้า
รถยนต์ใช่ไหมอ๋อ
แล้วเมื่อวานนี่เราว่ารถเราก็อยู่สถานีพุ่นแล้วเราว่า
อ๋อ
เดี๋ยวรถยางแตกสองข้างแล้วก็
หนูเข้าใจว่ายายคำใสกับพี่ช่างดำซ้อนมอไซค์กันมา
ค่อย เราก็เลยไปเอา แกก็เลยไปเอารถ เอารถไปมาบ่รถคือว่าเราว่านะ
จัก
รถพี่น้องเราบ่
จักดอกไล่ๆอิหยังสักอย่างนี่แหละ
รถญาติประมาณรถญาติรถเพื่อนแกมั้ง
อืม
อืม
มาหนเบียดต้นไม้
อื
อืม
ม
ไปปลูกมันโทสิบสายกับบ่ลูกไป
อืม
อย่ามาว่าสิบสาย
เคาะประตู
อืม
ข่อยมีหลักฐาน
เคาะประตูคอยเคาะประตู
เจ้าก้าวหาข่อย
จักสายจักสายจักสาย
เจ้าก้าวหาข่อยบ่ถึงสิบสาย
เก้าสายเองดิ
ร่วมเบิดคู่อันร่วมเบิดคู่อันตั้งแต่เช้า
เอามาแม่บ่ฮอดบ่
เก้าสาย
ตั้งแต่เช้า
ฮอด
เอาแล้ว
ตั้งแต่เช้า
เออเอาแล้วเอาแล้ว
บ่ฮอด
เอาแล้วประเด็นใหม่
ตั้งแต่เช้า
บ่ฮอด
อ่าประเด็นไม่แล้วครับประเด็นแถลงการเอาแถลงการ
ตั้งแต่ลูก
ถ้าถ้าบ่ถึงสิบสายนี่เจ้างดล้ำอาทิตย์หนึ่งนะ
เรื่องบักเมิดบัตรที่นี่ แถลงการเรื่องบักเมิดเอา
ตั้งแต่เช้า เอาโทรโทร
เออ กดกดล้ำอาทิตย์หนึ่ง
เอาโทรแต่เช้า
เอางดล้ำอาทิตย์หนึ่งตกลงกันก่อน
เอา
เอาแล้ว
งวดลำอาทิตย์หนึ่งเอาวะ
ตั้งแต่เช้า
เอาถ้าบ่ถึงสิบสายนี่กด
เออ
เอาค่ะ
ล้ำอาทิตย์หนึ่งตกลงกันก่อน
ใคร
เอาบัดนี้
มืด
อันนี้ต้องบอกว่ายังไงคนคนในนาขอร้อง
มืด มืด
ตกลงกันก่อนบ่ต้องมาส่งซิก
ไม่มาช่วยเดี๋ยว
ตั้งแต่เช้า
มึงสิกินข้าววะ
เอาไม่เอา
มึง
มึงสิกินข้าววะ
เอา
เออ
มึงสิกินข้าววะมึงต้องรับ
เฮาเฮาไป
บ่ถึงสิบสาย
สารภาพ
ไป
น่ะบ่ถึงสิบสาย
มึงต้องรับสารภาพมา มึงสิกินข้าววะ
บ่ถึงสิบสายเอา
เออบ่มืด
เอา
บ่มืด
เอาเดี๋ยว ตกลงกันก่อนงดล้ำอาทิตย์หนึ่ง
เออ
อันว่าอาทิตย์หนึ่งบ่ได้กินข้าวสิบมื้อ
ได้
อ่าถ้า
ได้
บ่ได้กินข้าวเจ็ดมื้อ
เราบ่ได้รับเราบ่ได้กินข้าวได้มื้อเลย
หนึ่งกินเองก็ได้หนึ่งเป็นอยู่
เออ
เอาบาด
เอา
เอากันมา
นี้เอาเอา
แล้ว
ม่า
เจ้าเอาเลยครับบ้านมาเอา
เอา
เอาแล้ว
กันบ่มาให้มัน
ก็ยังหนึ่งกินก็ยังหนึ่งอยู่ในมือเช้านี่ไหม
เออ อืม
มีคนหนึ่งนะมือเช้านี่มีคน
หนึ่งในใจ
เมื่อเมื่อเช้า
หนึ่งเข่านะมือเช้านี่
กันมาป้าดาฮะ
มืดเป็นคนนึ่งเด้
น่ะ
เมื่อเช้ามืดนึ่งป้าย่าใส่หม้อ
อ่า
นาน
ไว้มืดนึ่ง
ไม่มา มาก็เห็นป้าดา
อ่าเฝ้าไปไสเจ้าบัดนี้เฝ้าไปไสเจ้าบัดนี้
ข่อยปวดท้องเขาเลยบอกข่อยเลยบอกมาด่า
ไปซื้อตลาด
ไปซื้อตลาด
ข่อยแน่
อืม
ได้ตลาดใดได้มาเนี่ย
อืม
ได้ปลา
ตลาดปลา อืม
ครับ
อืม เอาเอาเคลียร์กันก่อนอาทิตย์หนึ่ง
บ่ถึงบ่ถึงสิบสาย
อาทิตย์หนึ่งกับสิบสายดิ
นับเบิ่งตั้งแต่เช้า
อ้าว พอจีนับไปเบิ่งเอา
อืม
เออ
เดี๋ยวนะมือว่านมันวันหยังวะวันศุกร์
อืม
อืม
เออวันเสาร์
วันเสาร์
อืมเดี๋ยวมึงเอา
บ่ถึงยังว่าสิบสายนั่นนะ
เออ
ย่อขนาดไหนก็บ่ถึงสิบสาย
ตั้งแต่เช้าพุ่นใดมือก็ได้ตั้งแต่
เออ
เออ
กันโทรไปหาเท่าตั้งแต่เช้าพุ่นใด
เอ อ
โอ
แต่เช้าพุ่นใด
้
เออ เอา
เออ
แล้วก็โทรไปอีก แล้วก็โทรไปอีกแล้วก็โทรไปอีก
เออ
เออ
โอ
เออ
มาฮ้อดบ่
บ่จังว่าห่วยงดล้ำอาทิตย์หนึ่ง
เจ้างดล่ำอาทิตย์หนึ่ง
ตามที่ตกลงกันไว้
มันได้หลักฐาน
นี่นี่นี่
อ่า FC นะครับผม
หาสายครับ
เออ FC นะครับผมนะ
โทรหาย่าบ่หรือโทร
อืม
ไม่ต้องติดต่อเลิกงานลำย่าอาชีพหนึ่งอาทิตย์นะครับผมเพราะว่าเดิมบันกับบ่าวเมินไปแล้วนะครับหนึ่งอาทิตย์
หาใคร
เก่าหัวอะไรวะเนี่ย
ย่าถึงกับกุมขมับเลย
เออ
คันคุมขมับแล้วคันมาให้กันล่ำนี่บ่ได้
เออ บางเมื่อกับบ่ได้กินข้าวอาทิตย์หนึ่งคือกัน
แม่นไอ้บักมือก็บ่ได้กินข้าวอาทิตย์หนึงคือกัน
เออเออ เอาบาททีนี้
มื้อเช้าเก้าโมงโทรไปหาผม
เจ็บขาแค่ไหนย่าก็จะนั่งลำ
เออ
จะไปกระเทียนวัดผมก็รับ
อืม
พอกลับมาโทรมาเก้าโมงอีกอยากถ่ายคลิปผม ผม
เออ
อืม
ก็บ่รับ
เออ
เออ
บ่ายสามนี่โทรมานี่ยำยำยำนี่บ่รับได้ยินมือซื้อบ่รับนี่
เออ
อืมเอา
เออ
สิส่วน
บ่รับบ่
บ่บ่รับซื่อๆ
เจ้าเว้าเกินจริง โฆษณาเกินจริง เจ้าใส่ลายป้ายสีเขา
สิ มันได้ยินอยู่มันว่า
เออ
เจ้าใส่ลายป้ายสีเขาดิเจ้าต้อง
บ่รับ
บ่ได้ยิน
กัน
โดนฟ้อง
ก็บ่รับ
กันสิบ่โทรหามันเลย
งดล่ำหนึ่งอาทิตย์
โอเค
งดลำหนึ่งอาทิตย์ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราไป
บ่ได้กินข้าว
นำ
ทำกับข้าวก่อนนะคะไปแล้ว
นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่พรบคอม
มัน
มือเช้านี่ข่อย
มันมันก็สิ
เจ้าโกหก
ก็ว่าอยู่บ่าว
บ่ได้กินข้าวคือ
ข่อยเจ้าโกหก
มืดคือยังบ่หนึ่ง
กัน
ข่อยหาซ้ายนี่นับด้วยเนี่ยหาซ้ายนี่
ข่าวเนาะคือบ่เฮ็ดกับข้าวเนาะมื้อเช้านี่
มืดหนึ่งข้าวนะมือเช้านี้
หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์
เออ
ไปแล้วค่ะ เรา
อ่า
ห้ามลำ
ทำกับข้าวก่อน
เอาไม่เป็นผล
ไป เตรียม
เมนู
ไม่เป็นผล
กับข้าว
เมนูอะไรคะวันนี้
ข่อยจะถอดออกเบิดปักน้ำมันนี่นะ
จะ ซื้อไก่ย่างมา
เออ
ไม่เป็นผล
แล้วตำส้มตำแล้วก็เจียวไข่
ไม่เป็นผล
ข่อยจะถอด
ส้มตำ
โทรศัพท์
ออกเบิด
ใส่หูฟังก่อนดิ
บลูทูธบลูทูธข่อยก็จะไปเสียงไว้
ใส่หูฟังไผหูฟังมันดิ
ต้องฝากท้องไว้กับแม่ครัวคน
ลำ
อ่า
ใหม่นะคะ
บลูทูธก็จะไปเสียงไว้
กันกันมี
ข้าวสุด
เออ
กันมีเครื่องอยู่
ยอดเลยอร่อย
เออ
บลูทูธข่อยจะไปเสียงไว้
คอยนึกว่าจะใส่บลูทูธอะไรลำไผลำมันเลยนะ
เมนู โทรศัพท์ถูกก็มี
เออ ตั้งไหนตั้งไหนไปไผไปมันเลยเห็นปะ
ไวไฟก็จะถอดออกให้เบิดแถวนี่
เอออะยัง
ไวไฟก็จะถอดออกให้เบิดแถวนี่
อืม
เออให้มันห่างซะ
เออมวยมันห่างเดี๋ยวถอดไปซื้อนี่
เออ อาทิตย์หนึ่งเอองดนะให้เจ้าล่ำเนาะ
แล้วบ่มีไผล่ำเลยบ่
เออบ่เจ้าผู้เดียว
บ่บ่ให้ลำ
ถ้าถ้าแบบเจ้า
แน่ บัดบัดคนอื่นอยากล่ำเด้สะ
ถ้าเจ้าล่ำนี่ถอดปลั๊กปั๊บ
เสียไหม
แต่ผู้ใดอยากลำก็มาลำมวยให้เก๊กให้ข่อยเบิ่งก่อน
ลำมวยไทยเก๊กกับเบิ้งเอาแล้วสิได้เมื่ออยู่บ้าน
เออ
เราจะได้บ่ได้เก็บ
แล้ว เนาะย่า
เออ
เข้าไปเบิ่ง
เราจะ
คันลำมวยไทยเก๊กสิได้เมื่อ
ครับในทุก YouTube อ่ะ
เออ
อยู่บ้านแล้วเนาะ
เขาเจ้าลำกันลำมวยไทยเก๊ก
โอเคนะ
เออ
โอเคนะตกลงตามนั้น
ตกลงว่า
เจ้านำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่พรบคอม
เออ ใส่ล่าข่อยพร้อม
เออใส่ลายเมิดเออ
เออ
งดล่ำหนึ่งอาทิตย์ FC นะครับ
เมื่อวาน
ใครที่ถูกจ้องบ่าวบ้านนานะ
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้กันอยากให้
ห้ามติดต่องานลำยาอาชีพโดยเด็ดขาด
เมื่อวานเมื่อวานนี้กันอยากให้มันมาออกมาตัดหญ้าให้กันถ่ายคลิปเลยเนาะ
เรียบ เบิ่งเด้อจัดงานลำอาทิตย์หนึ่งห้ามจัดให้ยาอาชีเออ
กันก็เลย
หมิ่นประมาทข่อยพร้อมแม่คิดไหม
ผ่านฉันจ้า
ถ้าเล่ากับบ่ต้องจัดเล่าลำ
FC FC ท่านใดได้ยินนะห้ามเด้อเด้ออาทิตย์หนึ่งเด้อ
มาแล้วจ้าไปแล้วจ้าไป
ต้องเลยอาทิตย์หนึ่งก่อน
ต้องต้องเลยอาทิตย์หนึ่งก่อนเจ้าอ่ะ
แมน
ลูกโตสิบ่ได้ล่ำอย่าเว้า
บ่เป็นหยังลูกข่อยข่อยรับงานรับเองก็ได้ลูกข่อยอ่ะ
เอาโทรศัพท์กันเครื่องนั่นเด้
ตั้งได้อีกบ่นี่จะมาถามอีกเครื่องถ่ายคลิปเด้อ นี่ตั้งนี่อยู่นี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 ่
ไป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 ถ่ายคลิป
เพิ่งจะได้หกนาทีหนึ่งเอาอีกหน่อยสองนาทีนี่นะ
เออว่ามันจบ
เอาจังใดเดี๋ยวนี้นะเอาจังใดเดี๋ยวนี้อ้ามืดเดี๋ยวให้มืด
ว่าว่ามันจบว่ามันจบ เคลียร์กันให้มันจบเคลียร์มันจบสวัสดี
จ้า
มึงเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับผมโอ้นางรับมาแล้วนะครับ
จ้านางล่ำเขามาแล้ว นางล่ำมาแล้วไปไปไปล่ำ
แต่ว่าย่าที่เล่าเล่างดล่ำหนึ่งอาทิตย์นะครับอ่าคนนี้คนล่ำหนึ่งอาทิตย์ผู้ใดสิเสียบแทนเล่าครับ
ว่าวไปว่าวไป
เอาบ่เบาไปแล้วเบามาเลยล่ะตกลงว่า
ไม่ตกลงไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น
เอาเมื่อกี้นี่เจ้า
ปาด
เจ้าคุยกันกับมันเหรอเด้เป็นหยังผู้รักเป็นผู้รักผู้ใหญ่ขึ้นเป็นหยังสิเอา
สัจจะบ่มีในหมู่นางรำ
เออสัจจาผมมีในหมู่นางลำ เจ้านี่เสียสัจจานะ
โอ้กันได้หัวข้อแล้ว
สัจจะบ่มี
โอ้ได้หัวขอแล้วเมิด
มีในหมู่นางรำ
กันได้หัวข้อแล้วบักมืด
เมิด ได้หัวแล้วได้หัวขอแล้วเออที่หลังที่หลังสิบ่ได้บอกหัวขอนะได้แล้วนะ
กันได้หัวข้อแล้ว ได้แล้ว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 แปดนาทีแล้วบ่
เออ ฮะ
ยัง
ยังเนี่ย เจ้าจะได้เป็นอาทิตย์ก่อนข่อยยังไงข่อยยังได้ได้อยู่ โอ้
โอ้ยนะนับเทียน
สรุปแวะ
ว่า
โอ้ว่า
ไม่หู
บอลำมันบอ
ลำ
โอ
บ่คันลำได้จังใดคันบ่ลำใจขาด
้ เออเอาข่อยก็ได้ครบแปดนาทีแล้วก็ไปก่อนเด้อ
ก็คม คมคู่ไปพร้อมเลย
มีการความกูมึงห้ามกินเขาวดิเขาก็บอกว่าเจ้าหามล้ำตัว
บักอันนี้บ่
เออ
กันยังหายมันมันมาลุกมาถ่ายคลิปเมื่อวานนี่
เออ เออ
เอาวันหยุดเถอะ
เฮ็ดมาตัดหญ้าก็บ่ลุก
วันหยุด
ให้ลูกมาเฝ้าก็บ่ลุกข่อยก็
เออ
วันหยุดวันพัก
ก็หาย
มันเป็น
ผ่อน
มันโต
หยังคือบ่บ่เฮ็ด
อืมก็ก็เลยหายมันเลยแล้ว
วันหยุดวันพักผ่อน
อ๋อ
มันบอกว่าห้ามถ่ายคลิปเด้
อ๋อว่าสันเถอะ
ถ้าถ่ายคลิปก็ทำงานอ่ะเนาะ
ถ้ามันแปดนาทีอ่ะก็
อ้าวมาลามมาลาม
ได้เวลาแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ